คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับคนชื่ออุ้ม ก็กลับมาแนะแนวทางสำหรับรัฐบาลไทยเช่นเคย ประจำวันศุกร์นะครับที่ 16 สิงหาคม 2567 นะครับ คัดมาให้ทุกคนทุกท่านเรียบร้อยนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เราคัดมาให้เรียบร้อยนะครับ ทุกสูตรไม่มีคำว่า 100% นะครับ มีหลุดมีเข้า ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันนะครับ <coughs> ก่อนจะไปที่วันศุกร์ที่ 16 นะครับ เราย้อนกลับไปดูผลงานในวันพฤหัสที่ 1 สิงหาคมก่อนเลยนะครับ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะครับ ออกที่ 46 นะครับ รางวัลที่ 1 407 041 นะครับ ตารางวินของเรานะครับ 46 กับ 041 นะครับ ตารางวินของเรามาที่ 46 นะครับ 041 มาที่ 41 นะครับ ตารางวินนะครับมาทั้งเหนือทั้งใต้ 2 ตัวนะครับ 3 ตัวไม่แตกก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ 6 กับ 9 ก็มาที่ 46 นอกก็มาที่เลข 6 นะครับ คู่เจาะนะครับที่จับให้ 041 ไม่มีนะครับ 46 มี 46 นะครับ คู่เจาะก็มี 46 นะครับ แต่ไม่โดนตัวเน้นนะครับ มาตัวไม่เน้นอ่ะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ผ่านไป มาต่อกันเลยนะครับ ในวันศุกร์ที่ 16 นะครับ ศุกร์ที่ 16 สิงหาคมนะครับ 2567 ไปกันแบบเลยๆเลยนะครับ คัดมาให้ตามสูตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกๆสูตรไม่มีคำว่า 100% นะครับ มีหลุดมีเข้า ถ้าชอบถึงตามนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยครับ ไปกันที่ตารางบินกันก่อนเลยนะครับ คัดมาให้ 6 ตัวเช่นเคยนะครับสำหรับตารางบินของเรา มีเลขอะไรกันบ้างนะครับ ไปที่ตัวที่1เลยนะครับ 4 0 3 7 2 5 ตารางวินของเรานะครับมี 403 725 นะครับ ชื่นชอบตัวไหนหยิบจับไปใช้ได้นะครับวิน2ตัว3ตัวแล้วแต่ท่านชื่นชอบเลยนะครับ เช่นเคยนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ดึงตัวเด่นออกมาให้2ตัวเช่นเคย สำหรับสายวิ่งสายรูดของเรานะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับดึงตัวเด่นออกมาให้2ตัวนะครับตัวแรกนะครับ ตัวแรก ให้ที่เลข0นะครับ ตัวที่2และก็เลข2นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ให้ที่เลข0และก็เลข2นะครับ คู่เจาะนะครับจับให้6คู่6ชุดเช่นเคยนะครับ ไปที่ตัวแรกเลยนะครับ20 40แล้วก็50 20 40 50นะครับ ไปกันต่อที่หลัก2เลยนะครับ23 25แล้วก็27 23 25 27นะครับหลักที่2คัดมาให้ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกๆสูตรไม่มีคำว่า 100% นะครับมีหลุดมีเข้า ถ้าชอบถึงตามนะครับถ้าไม่ชอบก็ให้ผ่านนะครับ เน้นให้หน่อยให้มันเหลือน้อยชุดกว่านี้นะครับ อ้าว น้อยชุด เดี๋ยวเน้นให้4คู่4ชุดเช่นเคย ตัวแรก20นะครับ50 27แล้วก็25อ่ะ ชอบ เน้นให้4คู่4ชุด ความน่าจะเป็นแล้วก็ความชอบส่วนตัว 20 25 27 แล้วก็50นะครับ23กับ40ก็ กันไว้ด้วยก็ดีนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันนะครับโชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ